หนังเกาหลีเหนือใน Netflix สนุกมาก เป็นหนึ่งในหนังเกาหลีเหนือที่เราชอบเลยมันมีหนังเกาหลีเหนือหลายเรื่องนะที่ทำออกมา แต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นหนังเกาหลีเหนือที่เราชอบชอบสุดนะตอนนี้ อยู่ใน Netflix เลย ชื่อเรื่อง Escape มันเกี่ยวกับทหารเกาหลีเหนือที่ต้องการแปรพักตร์ข้ามมาฝั่งเกาหลีใต้ เป็นเรื่องของภารกิจที่ตัวเองอ่ะจะหนีจากที่นั่น เจออุปสรรคอะไรมากมาย มันไม่ใช่หนังแอคชั่นแบบตูมตามยิงกันน่ะ แต่มันเป็นหนังที่ลุ้นจากสถานการณ์ มีคนมาขัดขวาง มีคนรู้ทัน มีความเป็นเกมแมวจับหนูแบบ slow burn หนังมันอาจจะไม่ได้แอคชั่นตูมตามนะ คืออีพระเอกเนี่ยมันก็ต้องพยายามทำให้ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองกำลังวางแผนออกจากเกาหลีเหนือ แล้วตัวละครในเรื่องทุกตัวเนี่ยต่างเป็นคนที่แบบว่าชอบจับผิดอะตัวละครทุกตัวในจักรวาลหนังเรื่องเนี่ยเหมือนคนเป็นคนชอบจับผิด เห็นอะไรนิดอะไรหน่อยปุ๊บก็คือจับผิดแบบเหมือนจะรู้ว่าพระเอกแบบว่าแกจะไปเกาหลีใต้ใช่ไหมเหมือนกับว่าการข้ามไปเกาหลีใต้ในเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเกิดขึ้นบ่อยมาก จนทุกคนต้องคอยจับผิดอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่มากกว่าความ action thriller ความลุ้นระทึกเนี่ยหนังมันพูดถึงเรื่องความหวังเว้ยต่อให้สู้จนถึงแบบแทบเป็นเหมือนหมาข้างถนนแค่ไหนอะแต่ถ้าเราสู้จนถึงที่สุดอะเราอาจจะถึงเส้นชัย มันคือพูดถึงการไม่ยอมแพ้ แม้แต่จะมืดมนแค่ไหนอะมันก็ยังมีแสงสว่างรออยู่ ถ้าเรา กล้าตะเกียกตะกายไปหามัน สิ่งสิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องนี้มันแสดงให้เราเห็นเลยนะ คนที่เป็นชนชั้นล่างของเกาหลีเหนือ ทุกคนนะก็อยากอพยพออกมาไปเกาหลีใต้หรือไปประเทศที่มันดีกว่าแหละ แต่ว่าในเรื่องเนี้ยมันก็จะมีตัวละครพวกเหล่านายพล เหล่าผู้พันเหล่าอะไรพวกเนี้ยคนพวกเนี้ยอยู่ในใต้ระบบเกาหลีเหนือก็จริงนะ แต่พวกเขาอ่ะไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายออกมาหรอก เพราะคนพวกเนี้ยมันคือ elite มันคือชนชั้นสูงอยู่แล้ว ชนชั้นสูงอ่ะอยู่ในเกาหลีเหนือ บางทีมันก็ดีกับพวกเขา เพราะมีสุนัขรับใช้เต็มไปหมด แล้วตัวเองอ่ะสามารถสร้างเรื่องเพื่อออกไปต่างประเทศได้ตลอด คนพวกเนี้ยใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป ถ้าถ้าคุณเป็น elite ในเกาหลีเหนือนะ คุณแทบจะเหมือนใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปเลยไปต่างประเทศ ไปเอ่อไปเที่ยวไปดิสนีย์เวิลด์โดยอ้างว่าไปดูงานไปทำงานเพื่อเพื่อประโยชน์ของประเทศอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวละครตัวร้ายอ่ะก็เคยไปเล่นเปียโนที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก แล้วก็ไปมีความรักที่นู่นอะไรเงี้ย มันก็จะมีปูมหลังของตัวละครตัวอีกฝั่ง elite นะ ว่ามันก็มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตแบบเสรีอะที่นู่นมาแล้ว แต่มันใช้ชีวิตเสรีแบบนี้ได้เพราะมันเป็น elite ไง ดังนั้นตัวละครในเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่แค่การหนีจากเกาหลีเหนืออย่างเดียว แต่มันเป็นพูดถึงเรื่องพระเอกซึ่งเป็นชนชั้นล่าง ต้องมาสู้กับ elite ที่ไม่ยอมเสียผลประโยชน์ตรงนี้ด้วย เพราะตัวเองไม่ต้องไปเกาหลีใต้ก็ได้เว้ย ตัวเองจะไปฝั่งผู้ร้ายอ่ะ elite อ่ะมันจะไปใช้ชีวิตที่ไหนก็ได้ จะไปกินสเต็กหรูๆ อยู่ในยุโรปก็ได้อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เห็นชัดเลยว่าความแตกต่างระหว่างชนชั้นอ่ะ มันก็มีในเกาหลีเหนือเหมือนกัน แล้วคนที่เป็น elite ในเกาหลีเหนือก็คือ ชีวิตแม่งก็ดีอ่ะ แค่ทำงานรับใช้ท่านผู้นำแล้วในเรื่องเนี่ยมันมีประเด็นเกย์แบบเบาๆด้วยนะ คือในเกาหลีใต้รู้ๆอยู่มันก็ไม่ค่อยเปิดกว้างเรื่อง แอล จี บี ที อยู่แล้วนะ แล้วอันนี้เป็นเรื่องแบบเกย์ในเกาหลีเหนือด้วย แต่มันเป็นแบบว่าเป็นแค่ subtext เบาๆ เรื่องหนึ่ง เออที่ที่ถูกพูดถึงขึ้นมาในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกัน เป็นหนัง